Ranger ผ่อน ห้าพัน แถมเงินอีก ห้าหมื่น ครับพี่ตัวนี้กระจังหน้ามาโคตรสวยให้กลับไปดูไฟนิดนึงเป็นไงครับเปิดปุ๊บไฟมาปั๊บเปิดปั๊บ
ไปมาปุ๊บ
โอ้โหนะครับตัวนี้มาพร้อมซุ้มล้อพร้อมล้อแม็กพี่หมดนี้ฟรีขอย้ำหมดนี้
ฟรี
เออเป็นไงครับพี่บอกเลยว่าโคตรสุดครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในสักนิดนึงนะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลูกค้ามีจอโคตรสวยครับพอแล้วอย่าดูเยอะแต่ของช้ำนะคันนี้การันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวบัตรใบเดียวก็เป็นเจ้าของรถได้นะครับเงื่อนไขนี้อยากได้ใช่ไหมครับห้าคนแรกเท่านั้นนะพี่นะห้าคนแรกเท่านั้นครับที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะโปรโมชั่นของผมโปรล่าสุดตอนนี้โปรสายเขียวต้อนรับสายฝนนะครับเพียงเอาต้นกัญชามาสิบต้นนะครับพี่นะมาแลกเงินได้สูงสุด หนึ่งแสนทองหนึ่งบาทปีแรกดอกเบี้ยไม่ต้องเสียปหนึ่งไม่ต้องจ่ายนะครับแถมรับกันศูนย์ทุกคันโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดแปดหกสองหกสองแปดสองสี่ครับ
หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค เค เลยครับผมสวัสดีครับอ่ะ ยังยังยังไม่กดที่โปรไฟล์เอกนะเพื่อติดตามไว้ขอบคุณครับ